สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาเข้าวัดนะจ๊ะ <laughs> มาเข้าวัดบางเพียง บางเพียง วัดบางเพียง ลมเย็นเย็นเด้อ สิบอก ลมกำลังเย็นแบบวือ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 เลยแหละ อันนี้ข้อยปิดเสียง ก็เลยบ่ค่อยได้ยินเสียง ลมเย็นคักเย็นแน่จั่งว่า อยู่วัด <laughs> แต่ว่าแดดร้อนไปหน่อยหนึ่ง ถ่ายรูปก็ร้อนร้อน เด็กน้อยเพิ่นก็มาถ่ายรูป อืม ถ่ายรูปคู่กับพญานาคสององค์ สีทองกับสีขาว องค์พญานาค สาธุเด้อ ขอให้ข้อยเฮ็ดหยังก็ลุล่วงไปด้วยดีเด้อจ้าเด้อ พญานาคเอ้ย <laughs> เอ้ย เด็กน้อย อันนี้เพิ่นมา อั่น ไหว้พระ ไหว้พญานาค อืม ก็เลยเดินชมวิวก่อนคราวหนึ่ง การไหว้ขอพรพญานาคนี่เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ ไผเชื่อก็เชื่อ แต่ส่วนข้อยก็เชื่อส่วนหนึ่ง อืม ความมีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นี่ไหว้ถ่ายรูปแล้วก็พากันมาโยนหินลงน้ำ <laughs> กำลังเล่นเด็กน้อย อืม ส่วนแม่ก็มาแอ๊บหน่อย แอ๊บแชะ แชะ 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 <laughs> สิบอกว่าถ่ายรูปสักนิดนึงเพิ่นว่าเดะ อืม ไปลงคลิปเนาะจ้ะ การเฮ็ดคลิปเรีลคลิปสั้นคลิปยาวนี่ก็หาเอาคลิปแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ โอ๊ย ยากเด้อคัก ยากยาก อืม บ่รู้ว่าสิเอาคลิปหยัง เราคิดคอนเทนต์บ่ออกเนาะจ้ะ ก็เอาคลิปประจำวันของเราแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ล่ะ อืม มาลงโลด อืม แล้วแต่ เดี๋ยวก็สิมีคนเบิ่งเราอยู่หั้นล่ะ อืม ถ่ายไปโลด งามบ่งามเอาโลด บ่ต้องไปสน เดี๋ยวมันก็มีรายได้เข้ามาเองเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม ถ่ายรูปแล้วบ่ทันอยากไปไสเดะบัดนี้นี่ ลมเย็นคักเย็นแน่ อืม ใกล้คลองน้ำ คลองน้ำกับปลาก็มีหลายอยู่เดะเนี่ย อืม ผู้ชาย ชายฟิล์มเพิ่นก็อยากเล่นอยากถ่าย ให้ได้แต่ออกจากบ้านเถอะ สนุกสนานกันใหญ่เดะสองพี่น้องน่ะ แบบว่าอยู่แต่ในบ้านเนาะ <laughs> เพิ่น ส่วนแม่ก็บ่รู้สิพาไปไส เทิงรวมเทิงปัจจัย ปัจจัยก็บ่มี เวลาก็บ่มี แล้วก็บ่รู้สิไปไส แดดก็ร้อน คุณแม่ก็เลยบ่รู้สิพาไปไส มาวัดนี่ล่ะ ลมเย็นดี อืม มาให้อาหารปงอาหารปลา อืม เล่นความสนุกของเด็กน้อยเนาะ อืม แต่ละมื้อแต่ละวัน โอ้